สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม mrrunbeemkung Channel นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม
ไอ้
Overwatch กันนะครับผม เดี๋ยวกูค่อยไปตัดคลิปเอา อ่าฮะ
วิธีอัจฉริยะนั้นเว้ยไม่ตัดอะลงแม่งเลย
เออ โอเคครับเดี๋ยวมากดเริ่มเกมแม่งเลย ไอ้ เล่นตัวอะไร
เนี่ย ไอ้บ๊อบอะ
เฮ้ยเกนจี้เกนจี้เกนจี้ เกนจี้ครับ
<laughs> เอาไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังปั่น
โอ้โหเกนจี้
กูกำลังปั่น ตะคีไอ้เหี้ย
ข้างในไหนวะ
เห็นไปไหนไม่รู้
เอ้า
เอ้า
โอ้โห ไอ้บทจะเร็วก็เร็วชิบหาย โอเคได้เกมแล้ว
กูกำลังจะสู้กับแม็กคีเลย
ได้เกมแล้วจ้า
สู้กับแม็กคีเลย
ใช้โปรแกรม PS ด้วยตัดต่อ Photoshop
เวอร์ช็อป
Photoshop ตัดต่อคลิป
ไอ้เหี้ย
Photoshop ตัดต่อคลิป เดี๋ยวต้องไปฝึกใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอบ้างละเอ้ยมีคนรู้นะ
Microsoft เอ้ย
ตัวนั้นเหรอตัวเดิมนะ ตัวเดิมที่เราใช้กันนะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไง ซอฟอะไรวะ Microsoft Excel ไง
นะ Excel นั่นเหรอ
มันไม่ใช่โปรแกรมตัดต่อเลยนั่นไอ้เหี้ย
Microsoft Excel <laughs> โปรแกรมเขียนกราฟไอเว
<laughs> เออ
ต้องใช้ Word ทำแล้วจังหวะนี้
ไอ้
เราจะเดินตามรอยเท้าพี่เอก
แบบนี้มันต้องรู้กี่โอนเท่านั้น
พี่เอกเขาเล่นจังแรดเว้ยเราจะเดินตามรอยเท้าพี่เอกเว้ย
แต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่เข้านึกว่าเข้า
ไอ้ support ยังไม่มาเลยตัวหนึ่งอะ
ช้าเลยช้าเลย มันหายไงหลุดแล้วออกเกมไปแล้วนะ
โกว
บูไปเลยอะไรวะบูไปเลยเนี่ย มาแล้วเข้ามาแล้ว
เอ้ย
โอ้ย Reaper Reaper
เอานอนหน่อยกูจะตายแล้ว
กูจะตามกัน ฮิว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 
รีโหลดเร็วๆดิวะรีโหลดเร็วดิวะ
เวียนแล้วไง
เอ้ยเมอร์ซี่มาแล้ว ขอปั่นหน่อยขอปั่นหน่อย
ไปเลย
เอาหน่อยหน่อยจะตายจะตาย
เล่นสามเกม เล่นสามเกมก็ตัดยาวๆเลยตัดให้มันโดยช่องเข้า เล่นห้ามหน่อยกูตายเอง แค่สามเกมสามเกม
โอ้ย โอ้ยโอ้โหไม่ติดกับดัก เร็วกันไปแล้ว
ไอ้อันติมาแล้วโอ้ แล้วกู <laughs> ตาย
มาแล้วมาอีกตัวมาอีกตัว
อ๋อสีแดงจะได้แล้ว เราก็มีคำพูดของตัวเองเราไปก๊อปคนอื่นมาไม่ได้เราก็พูดแล้วไม่ได้
ไม่ได้กอล์ฟเขาเรียกว่า inspiration เนี่ยแรงบันดาลใจ
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บลิงก่อนเลยตัวแรกเก็บลิงก่อนเลย
ตกไปตกไป
เก็บลิงก่อนเลย โอ้ยเลย ฮิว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เดี๋ยวกูปั่นไอ้นี่ก่อน ตก
เฮ้ยไม่ตายแล้วตายไม่ใช่ทีมใหญ่แต่เล่นอะไรไม่รู้
มาช่วยละ
เอ้า แล้วกูจะโดดยังไงวะเนี่ย
เออกูเข้ามายึดแล้วเข้ามายึดแล้วเข้ามายึดแล้ว
เอาเยอะแล้วเหรอ โอ้
เรียบร้อย
ตายไปซะไม่มีตัวให้แดกแล้ว ฆ่าไม่ตัว โอ้แล้วลิงฆ่าอีกโคตรเร็วเลย
กูยิงแฟนที่ แม่งเมื่อกี้แฟนติดผิดที่ที่หายเลยแต่มันมองที่
มันยิงไต่อยู่ข้างบนเนี่ยเอาดิ
เออโอ้ด่านนี้ที่ใส่ได้เลยมันเป็นอะไรที่โผล่มากเลย ไม่ตายไม่มีใครตายอยู่ปะปล่อย
อะไรอ่ะโอ้ย
เวแล้วไง
ติดมาแล้วติดมาแล้วเอ้ยจะตายจะตายเออ
โอ้ลิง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  โอ้โห โรทฮอกอีก โอ้ยจริงจริงเลยนะ ก็ต้องเป็น
เซนอะไรวะเซนเซอร์ชื่อเราแล้ววะเดี๋ยว ต้องเซนเซอร์ชื่อเราแล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงดูชื่อดิ
อ๋อ
มึงดู
เข้ามากูเปิดอันตีแล้วเนี่ยเอ้ามีกูแทงเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห กินจีฆ่ากูยังไงนะครับดูดิครับ แชะแชะแชะเรียบร้อย
เฮ้ยจะตายจะตาย
ใช่กูเล่น
ไม่ ถ้าตายตายข้างหน้าต้องเปลี่ยนตัวแล้วนะ มันลูกแอปเปิลหรือลูกอะไรวะ
โอ้อะไรเกิดด้วย ช่วยหน่อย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 ฮิวฮิวฮิว
เดี๋ยวขอปวดมันก่อน
ฮิวฮิวฮิว
อยู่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  ว้า
โอ้ยเลย นี่จะมาเกิดตัวสุดท้าย ต้องไปหาเสียงตัดต่ออีกใช่ไหมเนี่ย
มาดิเกนจิมาดิ
มันเข้าไปตายชัดๆเลยเดี๋ยว
ยังไม่ตายยังอยู่เนี่ย กูมันไม่ตายง่ายๆหรอก
นี่ไปดิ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  เอ้ยจะมาบุกถึงฐานแล้วเอ้ยมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว อันนี้แหละ
เปิดซะ
ตีกันแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาโมซี่โมซี่จะตายแล้ว ตายโมซี่ ไปยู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 
ฮิวหน่อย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 ฮิวฮิวฮิว
ยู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 
เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า สักครู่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 
ไปอยู่ไปอยู่
ลองเจลองเจลองเจ นั่นแหละสวยสวยสวยเจสวย
เฮ้ย ดีนะแม่งโดนเพื่อนไอ้ออไว้ก่อน ผลักไปผลักออกไปผลักออกไปเอาโมซี่เอาโมซี่ลุงโมซี่เลย
ลุมลิงก่อนลุมลิงก่อนลิงจะแตกแล้ว
ไหนแล้ววะ เอาเลือไปมาฮิวแล้วมาฮิวแล้ว
สวย
เอาลิงเอาลิง
จะแตกแล้วเนี่ยจะแตกแล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้โดน
ช่วยได้หนึ่งช่วยได้หนึ่งช่วยได้หนึ่ง
อันติจะมานะเอ้ย70 80ยา
ฆ่าแม่งตัวเดียวพอละ ฟรี อันนี้มาว่ะ
เฮ้ยเทเซอร์เหรอมันหนีก่อน
ระวังระวังเทเซอร์นะ แตกนะเทเซอร์เล็งหัวนะแตกนะ
กลัวอยู่แล้วเพื่อน มาดิอยากหนึ่งหนึ่งกับเทเซอร์เมื่อกี้
ลิงลิงหลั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 ง
ไปแล้วไปแล้วหนีก่อน
ตรงนี้อยู่เนี่ย
เลิกป่วนแอนนาอันติมาแล้วอันติมาแล้วกดเลย
เออแล้วสวย
เฮ้ย หลบได้ ลุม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 
ลุม
เอาแทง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 
ลุมหมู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  โอ้โห โอ้โหระเบิดนัดเดียวจอดเลยนะ ยังอยู่ปะยังอยู่ปะ
ตายแล้วเมื่อกี้
โอ้มาซี่เหยียบกัน
เดี๋ยวกูแตกที่ไหนวะ
แล้วเมื่อกี้ปัดไม่ทัน
เฮ้ยไม้มันช็อตแล้ว
สวย
อ่ะ
สวยสวย มันไม่ขีดหนึ่งผมมาได้นะ
เป็นไม่หายยัง
ไปละละ แต่พูดใหม่ดิ
ฮัลโหล
ยังซาซาอยู่ ซื้อหูฟังใหม่เถอะเดี๋ยว
โอ้โหไม่ลง
ตัดท้ายแล้วตัดท้ายแล้วตัดท้ายแล้ว เข้ามาแล้ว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  ฮิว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  เดี๋ยวดักงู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  ติดไหมติดไหมติดไหมไม่ติดไม่ติดไม่มีใครติดไม่มีใครติด โอ้เว้ย แพ้มันซะได้ สวย คนติดกระดัก เวลาเวลาเวลาฮิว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  ฮัลโหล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 หนึ่งสองสาม มีเสียงรบกวนอะไรบ้างเนี่ย โอ้
อ่าฮะเอ็นจีตกเอ้ย
เอ้า ลองเกนจิตก ลองเกนจิตกพอดีอะ
ก็มันไม่ตกไงเห็นมันปีนขึ้นมา
โอ้โห
มาอยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้
เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วนะ โอ้ยเกือบไม่ถึง เอ๋วิ่ง เกิด3ตัวเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ดูเดี๋ยวข้างในอยู่นะ เฮ้ยไม่ตกวะเมื่อกี้เฮ้ยริปเปอร์สกิลขี้ป๊อต
โอ้โห สกิลที่ปอนแล้วเกิดไม่ตาย
อ้าวตายเลย
กูก็ตายเหมือนกัน
ไงบอกเป็นความขี้ป๊อตไง
สกิลที่ปอนงานเหรอ สกิลที่ปอน ดีว่าดีว่า
อยากผลักว่าตกว่ะ
ดีว่าไปไหนละ
เฮ้ยอันติ
หลบหลัง สวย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 
เฮ้ยรีโหลดเลยเลยเดี๋ยวเข้าสุน
สวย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 
โหดีเล่นดีเล่นดี
สวยสวยสวย
ไปเดี๋ยวไปเป่าไอ้พวกนั้นให้
โอ้โดนตัวฆ่าโอ้โห โดนอลิสาฆ่านี่เหรออลิสา โอ้โห
เฮ้ยดีนะหลบอันติทัน ลุมลุมลุมเอามาสิมาสิ
สวยสวยสวย
สวย
ใครมาติดกับดักกูไปโคตรโง่เลย ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนนั่นเหรอ เฮ้ยรอมันติดกับดักรอมันติดกับดักรอมันติดกับดัก
เล่นกันไปเลย กูกระโดดปากครัวอยู่ข้างใน
สวยระวังข้างหลังระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
มาแล้วมาแล้ว
กูจะแตกกูจะแตกกูจะแตก ฮิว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 
เฮ้ยติดอะไรติดอะไร อ๋อเกจิเกจิจะตายแล้ว
เอ้า บอกให้ฮิวไม่ฮิวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปกูกระโดดข้างบนให้ แต่ไต่มันอยู่ข้างบนอย่างเดียว
มึงเข้าไปไต่ข้างบนอย่างเดียวเลย
เออได้แล้วกำลังไป
เข้าไปไต่ข้างบนอย่างเดียวเลย
<laughs>
เดี๋ยวไปเลยเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยตก
โคตรงูเลยว่ะเพื่อน
เล่นเร็วไปหน่อยตกเลย เดี๋ยวไปให้แป๊บนึง
โอ้โหไม่แตก
<laughs> อันติว่าว
ตุ้มเขาเรียกว่าแผนการนะ
หลอกล่อไงหลอกล่อ
หลอกล่อหลอกล่อ ตอนแรกก็คือใช้ระเบิดอันตีไปก่อนเพื่อให้มันหลอกล่อมาหาเราแล้วเราก็ แกล้งตายเพื่อมันเหยียบระเบิดเราตายไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เอ้ย
แผนการสุดเฟี้ยวฟ้าว
ช่วยด้วยเออ
เข้าตาย
โอ้กูสาห์กระโดดเข้าไปเอาเมอร์ซี่ได้แล้ว
ตัวตัว สูงครับ โอ้โห
ไปเลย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 
ตาย2-3 รอบแล้วเพื่อนเอ้ย
อยู่ให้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 
อยู่ไว้กูตายแล้วเนี่ย มันไม่บุกกันนะบุกกันน้อยบุกกันน้อย เดี๋ยวเล่นเร็วเองวะ
เฮ้ยตกตกเหรอ
ป้าบป้าบ เข้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ ได้ไงวะ ได้ไงวะ กูยึดกูยึด
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
ทัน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 ลิงจะแตกแล้วนะลิงจะแตกแล้ว อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ
อุ้ยตายตายสองตัวเลย
ไม่ถือว่า double kill นั่นเหรอ
ลิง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 จะตายลิงจะตายโอ้โหกูตายแล้ว โอ้เมื่อกี้กูเก็บสองตัวเลยสัตว์เอ้ย
ดี ดีเป็น เออ
โอ้ยชนะแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย <laughs> ได้อยู่
ได้ กล่าวไว้แล้วว่าต้องได้ เนี่ยตรงนี้เกิดไม่ถึงเขาเลยเกือบแตกเลยนะ ไม่ตู้ โอเคแล้วแม่งก็มาพอดีแล้วมันก็ใช้ skill คีปอตอีก
อ้าวไม่มีโหวตเหรอ